สวัสดีค่ะ มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับกวางน้อยสะใภ้ตุรกี วันนี้กวางจะพาเพื่อนๆมาทำน้ำกระเทียมดองค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆเนาะ เกี่ยวกับเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับกระเทียมดีกว่านะคะ เพราะว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยกวางชอบกระเทียมมากๆเลย วันนี้ก็จะมาโชว์ว่าน้ำกระเทียมดองของเราเนี่ยทำอะไรได้บ้าง ไปชมกันเลยค่ะ เราจะมาทำน้ำกระเทียมดองกันนะคะ เริ่มจากปอกเปลือกกระเทียมนะคะ เราก็จะปอกเปลือกให้ได้แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ใช้กระเทียมประมาณสองหัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะมาเตรียมในส่วนของน้ำกระเทียมดองนะคะ เราจะใช้หม้อเล็กขนาดนี้นะคะ ถ้าที่เมืองไทยก็น่าจะเป็นหม้อแกงธรรมดานะคะ อ่า ขนาดน่าจะประมาณ หม้อไซส์ ยี่สิบสี่ น่าจะ ใกล้เคียงกับขนาดหม้อใบนี้นะคะ เริ่มแรกเลยก็คือ เติมน้ำลงไป เป็นน้ำต้มนะคะ เป็นน้ำต้มสุก กวางก็จะทำสองโหล สองโหลใหญ่ๆเลยก็ ใช้น้ำ ลงไปครึ่งหม้อนะคะ หลังจากนั้นเราก็เปิดไฟ เป็นไฟอ่อนนะคะ ขั้นแรกนะคะ กวางจะใส่น้ำตาลทรายลงไป หนึ่งถ้วยตวงนะคะ ถ้วยก็ไซส์ประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็คนให้มันละลาย พอน้ำตาลทรายละลายแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ น้ำส้มสายชูนะคะ หนึ่งถ้วยตวง คนให้เข้ากันนะคะ เราจะตัดรสด้วย เกลือนะคะ เกลือทำอาหาร กวางจะใส่ไปก่อนนะคะ หกช้อนชา เพื่อตัดรส ตัดรสชาติระหว่างความเปรี้ยวและความ หวานนะคะ รสชาติมันก็จะ เปรี้ยวหวานเค็มปะแล่มปะแล่มนะคะ จากนั้นเราจะชิม ชิมรสชาติดูนะคะ เอา ก็คือตามความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ พอมันเย็นแล้วเราจะ เอาไปใส่โหลแล้วก็ใส่ ตัวกระเทียมลงไปนะคะ เดี๋ยวเรา รอเย็นแป๊บนึงนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ นะในส่วนของน้ำกระเทียมดองนะคะ ตอนนี้ก็ เย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเทใส่โหลนะคะ โหลนี้นะคะเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะเอามาใส่น้ำกระเทียมดองนะคะ เราต้องลวก ลวกโหลนี้นะคะ ทำความสะอาดนะคะ ให้แห้ง แล้วก็ตากให้แห้งก่อนนะคะ และนี่กระเทียมนะคะที่เราแกะทำความสะอาดนะคะ ที่เตรียมเอาไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ แล้วก็ จะ ใส่ลงไปเลย น้ำกระเทียมดองนะคะ ปิดฝา ปิดฝาให้แน่นนะคะ นี่ค่ะ ทิ้งไว้สักประมาณสามอาทิตย์ก็น่าจะ ใช้ได้แล้วนะคะ พูดถึงเรื่องกระเทียมดองนะคะ กระเทียมดองทำได้หลายเมนูเลยนะคะ วันนี้กวางพูดถึงเรื่องของกระเทียมนะคะ ก็จะนำเสนอในส่วนของเมนูที่จะต้องใช้กระเทียม ในการ ปรุงอาหารนะคะ น้ำกระเทียมดองเนี่ย ถือว่าสำคัญเลยล่ะค่ะ เวลาเราทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะคะ รสชาติมันจะ กลมกล่อม มันทำให้รสชาติ ก๋วยเตี๋ยวกลมกล่อมนะคะ แล้วก็มีความหอม และนี่ก็เป็นกระเทียมเช่นกันค่ะ แต่เป็น กระเทียม กวางเอามาเจียวนะคะ เพื่อที่จะเอาไปโรยหน้ากุหน้าก๋วยเตี๋ยวนะคะ นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยนะคะ น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย
ซึ่งกวางใส่น้ำกระเทียมดองไปแล้วนะคะก่อนหน้านี้
ตอนนี้กำลังตุ๋นให้ในส่วนของเนื้อเปื่อยก่อนนะคะ ก็ต้องใช้เวลาตุ๋นหลายชั่วโมงเลยค่ะ เป็นไงคะ น่ากินไหมคะ เราก็เตรียมเครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวครบแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ น่ากินไหมคะ ก๋วยเตี๋ยวเครื่องในเนื้อเปื่อย
พร้อมแล้วทานเลยค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับน้ำกระเทียมดอง เราก็จะดองเอาไว้อย่างนี้นะคะ สักประมาณ สาม สัปดาห์นะคะ ก็น่าจะใช้ได้แล้วนะคะ นี่จะเป็นน้ำกระเทียมดองสูตรเข้มข้นเลยนะคะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบวิดีโอนี้นะคะ ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย